สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำการค้าขายกันหน่อยนะครับ เนื่องด้วยคลิปที่แล้วเนี่ย ผมซื้อตัว mythic เนี่ย มาเยอะนะครับ <laughs> ก็เลยจะเอาไปปล่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ไปเลย Trading Plaza นะครับ ต้องดูราคาก่อนนะครับว่า เขาขายกันที่เท่าไหร่ สมมุติเขาขายกันที่500ผมจะขาย400เลย <laughs> ขายตัดราคาเลย คนนี้ขาย700ล้านเลยเหรอ เฮ้ยแพงเกินไปป่ะ เฮ้ยผมว่า400ล้านก็แพงแล้วนะ700ล้านเลยเหรอ เดี๋ยวผมลองขายสัก500ล้านดูนะลองขายสัก500ล้านดู500ล้านนะครับ500ล้าน <laughs> มันจะมีคนซื้อจริงๆใช่ไหม ตอนที่มันสุ่มง่ายเนี่ยน่าจะไม่มีคนซื้อนะครับ แต่ตอนนี้ทางบิ๊กเกมเนี่ยได้ปรับเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มันเลยออกยากนะครับมันน่าจะไม่รู้อ่ะจะขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมเปิดเทรดหรือยังนี่ ขายอีกรอบนะครับ <laughs> ขายอีกรอบนะครับ มีคนสนใจไหมครับตัวละ500ล้านบาทครับ500ล้าน diamond นะครับ สนเปล่าสนเปล่าสนเปล่าฮะสนไหมสนไหม สนไหมสนไหม500ล้าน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 สนป่ะสนป่ะ ถูกๆกันเลยครับ ถูกๆกันเลยครับ500ล้านครับ มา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 เอาหรือเปล่า อ่ะไปหนึ่งตัว อะไรอะ เลขเหรอไม่รับเลขนะครับโอเคผ่านก่อนผ่านก่อนผ่านก่อน ขายเปล่าขายขายขายดิขายขาย ขายขายขาย ไหวเท่าไหร่อ่ะถามก่อนไหวเท่าไหร่ <laughs> ไหวเท่าไหร่ ใครอะ คนเดิมหรือเปล่า ไม่เลขไม่เลขครับไม่เลขครับไม่เลขครับ ขายครับขายครับ ไหว300ล้านเด้อ มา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  มา300ล้านนะครับ ขายถูกๆกันเลย <laughs> เพราะว่าซื้อมาตัวละ68ล้านนะครับขาย300ล้านเนี่ยก็กำไรอยู่นะครับ กำไรแบบ300ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> กำไรจัดจาน มันจะมีคนมาด่าผมไหมนี่แบบ ขายเอากำไรเกิน <laughs> ผมว่าผมโดนด่าแน่เลยว่ะลงคลิปไปอ่ะ พี่เอากำไรเกินพี่ขายแพงเกินผมว่ามีชัวร์เลย ตั้งราคาใหม่ตั้งราคาใหม่ ตัวละ300ล้าน ถูกๆกันเลย นะ <laughs> ถูกๆกันเลย300ล้านแบบขายตัดราคามั่วซั่วไปเลย ขาย600ล้านหลีกทางไปก่อนนะครับผมขายแค่300ล้าน มา ถูกๆกันเลยแบบ นะ ตัวละ100ล้านก็แบบกำไรแล้วนะครับอันนี้คือ300ล้านอ่ะคิดดู อย่าด่าผมนะ <laughs> ถ้าด่าก็ ซอฟๆหน่อยนะ ซอฟๆหน่อยอย่าด่าแบบแรงๆนะ <laughs> ผมก็มีหัวจิตหัวใจนะครับ300ล้านครับ เอาไปเร็วๆ300ล้านเร็วๆมีน้อยนะมีน้อยนะ <laughs> เร็ว300ล้าน300ล้านเลย300ล้านนะมาดิมาดิเทรดมาดิเจ้าอะเทรดมาเลย เอา2ตัวมา2ตัว2ตัว โอเคไป อ่ะเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก3ตัว อ่ะมาขายดีจัดจัด ขายดีเกิน <laughs> อะไรอะแลก ไม่แลกครับไม่แลกครับไม่แลกนะครับไม่แลกนะครับ มา คนนี้ จะซื้อหรือจะแลกโอเคซื้อ อ่ะจัดไป1ตัว ขายดีเกินนะ ออกโคตรไหว เอามาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย อะไรอ่ะ จะแลกใช่ป่ะถ้าแลกเนี่ยข้ามนะครับถ้าแลกเนี่ยข้าม อ่ะเหลือ2ตัวเหลือ2ตัว ตัวละ300ตัวละ300ล้าน อ่ะมา คนเดิมหรือเปล่านี่ ไป1ตัวไป1ตัวโอเค เหลืออีก1ตัวสุดท้ายนะครับ ขายโคตรดี ใครที่ซื้อตัวสุดท้ายนะครับ แถมเลยแถม เอามาพันโท คนนี้รู้สึกว่าจะ เคยซื้อไปแล้วปะแถมนะครับแถมตัวสุดท้ายเนี่ยแถมตัวนี้ไปด้วยแถม อันนี้แถมนะครับแถมไป3ตัว <laughs> ใจดีเกิน หมดแล้ว สบายใจหมดแล้วครับหมดแล้วครับปิดการขายครับปิดการขาย ปิดการขายครับ <laughs> ปิดการขายครับหมดแล้ว ตอนมาเนี่ยมี diamond น่าจะ ไม่ถึง600ล้านนะครับ <laughs> ตอนนี้มีอยู่ 2,700 ล้าน <laughs> เหลือเชื่อ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าด่านะครับอย่าด่าซื้อมาตัวละ60ล้านเอามาขายตัวละ300ล้านเนี่ยอย่าด่านะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย